สรุปดราม่านะครับเรื่องฝาครอบเบรกนะฮะหลังจาก EP ที่แล้วนะครับที่น่าจะมีพี่ๆน้องๆเนี่ยได้ติดตามอยู่แล้วล่ะก็ผมได้ทำคลิปออกไปบอกว่าฝาครอบเบรกเนี่ยใส่หรือไม่ใส่ดีนะฮะก็มีพี่ๆน้องๆเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เนี่ยกันโหถล่มทลายเลยฮะมีทั้งฝั่งที่ใส่ไปแล้วไม่ได้เป็นอะไรนะครับแต่อีกฝั่งหนึ่งที่กำลังจะใส่นะฮะก็มีความกล้าๆกลัวๆส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็บอกแนะนำว่าให้ใส่ของจริงดีกว่าของแท้ดีกว่านะครับก็มีอาการเปรียบเปยขิงกันนะฮะในคอมเมนต์นะฮะในคำพูดในคลิปผมเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่าลงรายละเอียดเจาะลึกอะไรมากมายนะครับเลยทำให้พี่ๆน้องๆเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดหรือยังไม่เข้าใจดีดีกว่าผมไม่ใช่ว่าใช้คำเข้าใจผิดนะไม่ใช้คำว่าไม่เข้าใจผิดนะจะใช้คำว่า ยังเข้าใจไม่ดีพอผมอธิบายยังไม่ลึกไม่ชัดเจนพอนะครับก็สำหรับ EP นี้นะฮะผมจะมาเจาะลึกนะครับการทำงานของเบรกตระกูลเนี่ยรีโวนะวันนั้นตัวอย่างคือรีโวนะครับ Fortuner เนี่ยลูกสูบปั๊มด้านหน้าจะเป็น4 pot นะครับกับอีกรุ่นหนึ่งที่พวกเป็นตระกูลรถเก๋ง C segment B segment นะฮะที่เป็นปั๊มหน้า pot เดียวแล้วใช้ลูกสูบสไลด์เอาเนี่ยการทำงานทั้งสองอย่างเนี่ยต่างกันยังไงแล้วมันมีอุณหภูมิความร้อนอะไรตรงไหนยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะเจาะให้ฟังครับมาชมครับวันนี้ผมมีตัวอย่างครับอันนี้เป็นรถพ่อตาผมเองครับรีโวแล้วก็มีรถของลูกน้องผมนะฮะเอามาลื้อให้นะครับเพราะว่า จะได้ให้พี่ๆน้องๆนี่เคลียร์ปัญหาไปด้วยนะมาชมครับอันดับแรกนะครับผมจะพูดถึงฝาครอบเบรกทั้ง2แบบนะครับจะมีอยู่2แบบคือแบบอลูมิเนียมแบบนี้นะครับอลูมิเนียมก็คือเนี่ยลองดูใกล้ๆนะครับอลูมิเนียมแต่เป็นอลูมิเนียม ก็คือจะเป็นเนื้อแบบนี้ ลองเคาะ นี่คือเนื้อเหล็กไอเนื้ออลูมิเนียมครับ บางท่านบอกว่าอลูมิเนียมเนี่ยระบายความร้อนดีกว่าเดี๋ยวไปดูว่ามันดีกว่าจริงไม่จริงยังไงนะฮะแต่อีกแบบนึงที่เป็นฝาครอบเบรกแบบนี้นะครับเป็นโลโก้ Brembo อะไรพวกนี้ที่เขาใช้กันนะมีหลายสีนะฮะเอเลสเองก็มีทั้ง Brembo แล้วก็ เอเลสนะฮะเป็นอลูมิเนียมแล้วแต่คนทำนะครับส่วนนี้ก็จะเป็น พลาสติกนะครับเนี่ยเนื้อพลาสติก นะฮะ ระบายความร้อนดีกว่าไหมไม่รู้นะเดี๋ยววันนี้จะชี้แจงให้ฟังนะ ก็คือพลาสติกเนี่ยก็มีหลายสีนะครับทั้งสองอย่างเนี่ยมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียอันดับแรกผมจะพูดถึงรถตระกูลที่เป็นอย่างคันนี้ผมเอามาสด้ามานะครับตระกูล B segment เนี่ย C segment นะฮะรถตระกูลนี้ลูกสูบปั๊มด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเหมือนกันหมดนะครับแล้วแต่ขนาดจานนะลูกสูบเนี่ยจะเหมือนกันคือเหมือนในที่นี้เหมือนแบบนี้ครับคือจะเป็นลูกสูบเดี่ยวลูกสูบเดี่ยวคือจะเป็นแบบนี้ นี่คือลูกสูบเดี่ยว ก็คือจะมีฝั่งเดียวอยู่ด้านใน จะเป็นเหมือนกันหมดครับตั้งแต่ ไซส์อีโคคาร์ไปยัน D segment B segment เนี่ยก็เป็นลักษณะแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ซึ่ง วันนี้ผมเอาผ้าเบรกออก เพื่ออะไรรู้ไหมครับผมต้องการให้ทุกคนดูว่าการทำงานของมันจริงๆปกติเนี่ยจะมีผ้าเบรกอยู่ตรงนี้ ผ้าเบรกก็จะอยู่ตรงจุดตรงนี้ปกติผ้าเบรกจะอยู่นี้เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วลูกสูบทำงานเนี่ย ลูกสูบก็จะดันออกมาเพื่อดันอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อให้คาลิปเปอร์สไลด์ดึงฝั่งนี้เข้าไปด้วยก็เหมือนทำงานบีบแบบนี้ครับบีบคือการอาการบีบลูกสูบฝั่งเดียวดันอีกฝั่งหนึ่งดึงสไลด์โดยใช้คาลิปเปอร์สไลด์แบบนี้แต่ผมจะเอาผ้าเบรกออกก่อนนะครับให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะครับ ว่าเวลามันทำงานเนี่ยสมมติเวลาทำงานลูกสูบเราเบรกปุ๊บลูกสูบเนี่ยมันจะสไลด์เข้าไปอย่างนี้นะครับเบรกปุ๊บมันจะดึงนี้ดึงนี้ ดึงอย่างนี้นะฮะมันอาจจะไม่ได้ดึงเยอะขนาดนี้มันดึงนิดเดียวเท่านั้นแต่เราผมดึงให้ดูว่าระยะเนี่ยมันประมาณนี้ในการทำงานครับเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ อ่ะพอเราเข้าใจการทำงานแล้วใช่ไหมครับ ในกรณี มี พี่น้องอยากใส่ฝาครอบเบรกแล้วกันเนาะไซส์ของฝาครอบเบรกเนี่ยจะมี2ไซส์นะครับมีไซส์เก๋งกับไซส์กระบะเดี๋ยวกระบะเนี่ยค่อยพูดถึงนะครับ เวลาเรายึด เวลาเราติดฝาครอบเบรกนะครับนี่คือฝาครอบเบรกแบบพลาสติกก่อนนะ แล้วเราติดฝาครอบเบรกเราจะต้องติดแบบนี้นะครับ ติดไปตรงด้านหน้าของเจ้าตัวปั๊มแบบนี้นะ ก็จะมีอยู่2แบบวิธีทำนะครับจะมีแบบทากาว กาวที่ผมใช้เนี่ยผมจะใช้คำว่าซิลิโคนแล้วกันซิลิโคนนะครับจะเป็นของเราจะเป็นซิลิโคนที่ใช้ยิงกระจกมันจะเป็นกาวโพลียูริเทนแต่เราเรียกซิลิโคนก็ได้นะครับมันทำงานคล้ายๆกัน แต่โพลียูริเทนเนี่ยมันจะ แข็งกว่าแล้วก็เหนียวกว่านะครับยึดเกาะดีกว่าคือเวลาเราใช้เราก็จะยิงเข้าไปปื๊ดใช่ไหมแล้วเราก็แปะเข้าไปตรงนี้พอเราแปะเสร็จใช่ไหมก็รอให้กาวแห้งคือปัญหาของกาวเนี่ยมันจะต้องรอให้กาวแห้งมันต้องใช้เวลาอย่างน้อย3นาทีถึง5นาทีนะครับ ในการที่จะแปะให้ตำแหน่งของไอ้ฝาครอบอันนี้ให้มันอยู่ในตำแหน่งกลางหรือไม่ให้มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเงี้ยเราต้องเอามือดันไว้สักแป๊บนึงคือมันก็มีปัญหาเนี่ยคือที่ผมไม่อยากขายคือมันต้องมา ลีลาครับกว่าจะได้ใส่ล้อก็ต้องรอให้กาวแห้งอีก บางที ใส่ล้อไปแล้วติดก้านอย่างเงี้ย ก็ต้องแกะกาวใหม่เพื่อที่จะแปะใหม่ให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ล้อไม่ติดเพราะล้อ15บางรุ่นเนี่ยมันจะชอบโดนพวกเนี้ยเขาจะมี texture เล็กๆตรงเนี้ย นะฮะไอ้ท่อน้ำมันเหมือนของจริงอ่ะนะ มันก็จะติด บางที่นะ ในกรณีติดกาวนะครับใส่ไปแล้วปุ๊บโอเคสวยงามไม่มีปัญหาอะไรนะครับ กับอีกแบบหนึ่งที่เป็นน็อตยิงนะครับไอ้น็อตยิงเนี่ยน่าจะเป็น ยุคเก่าแล้ว หลังๆมาไม่ค่อยมีใครน็อตยิงแต่ผมจะพูดไว้ก่อนนะครับน็อตยิงผมว่าก็จะยิงตรงกลางแบบนี้นะครับ ตรงกลางไม่ค่อยมีใครยิงหัวยิงท้ายแบบนี้จะยิงกลางเพราะใช้น็อตแค่ตัวเดียวง่ายดีฉับไวพอมาถึงประเด็นที่ว่าพอเรายึดน็อตเนี่ย ไอ้กรณียึดน็อตเนี่ย มันจะลำบากกว่าแปะกาวนิดนึงคือเวลาเราเจาะใช่ไหม แล้วถ้ามันเกิดประเด็นเหมือนตอนแปะกาวอะว่าแปะไปแล้วไม่ตรงใส่ไปแล้วหมุนติด ติด ก็ต้องเจาะใหม่ปัญหาคือรูตรงนี้อาจจะพุนหรือไม่ก็ต้องเจาะตรงนี้เลื่อนแทนเพื่อใช้รูเดิม คือมันค่อนข้างยากนะครับลุงก็เลยเลิกขายเนี่ยคืออีกหนึ่งประเด็นนะครับพอมันติดเสร็จเนี่ย เวลาเราใช้งานมีพี่ๆบางท่าน คอมเมนต์จาก คลิปที่แล้วว่าผมใส่มา10 ปีแล้วก็ยังไม่เห็นเป็นไรนะครับ โอเค คนที่ใส่ไปแล้วเนี่ยเป็น10 ปีไม่เป็นไรเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นที่ว่า บางท่านเนี่ยเขา service ตลอดตื่นเช้าออกจากบ้านมาก้มดูล้อก่อนเลยอะไรเงี้ยคือคนที่ดูแลแต่ผมพูดถึงมุมกว้างบางคนเนี่ยไม่ดูแลขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับพอช่างติดให้มันวิ่งได้ใช้ยาวๆทุกอย่างมันก็ บางคนก็ลืมด้วยซ้ำว่ามีถูกไหมฮะ การที่เราใช้งานไปทุกวันเนี่ย มันจะมีคำว่าสึกหรอสึกหรอที่นี้คือไม่ใช่ฝาสึกนะผ้าเบรกมันจะสึกหรอครับผ้าเบรกสึกหรอคือยังไง อันนี้ผมเอาผ้าเบรกออกตอนแรกนะผมเพื่อที่จะให้รู้ว่าคาลิปเปอร์มันทำงานเวลามันสึกหรอเนี่ยคาลิปเปอร์มันจะดันเข้าไปข้างในแบบนี้ ยุบไปเรื่อยๆยุบไปเรื่อยๆยุบไปเรื่อยๆจนผ้าเบรกหมดถูกไหมฮะ เราเห็นภาพการทำงานแล้วใช่ไหมฮะ พอเราติดแบบนี้ใช่ไหมปุ๊บเวลาเราเบรกเนี่ยผ้าเบรกมันยุบไปเรื่อยๆเรื่อยๆทีละนิดกาวที่เรายึดตรงกลางเนี่ยมันก็จะดึงให้ฝาเนี่ยแอนแอนแอนแบบเนี้ย มันแอนเพราะอะไรไหมเพราะไอ้ตรงนี้มันไม่ได้ไปด้วยครับเพราะตรงนี้มันคือหูคาลิปเปอร์สไลด์ครับเป็นแกนสไลด์ ตรงขอบบนเนี่ยมันก็ต้องติดอยู่เงี้ยนะครับก็จะดึงดึงดึงเข้าไปอย่างเงี้ยเนี่ยหักเลยก็คือเนี่ยพอมันหักเงี้ยปุ๊บใช่ไหมตรงนี้หักปุ๊บหลุดปึ๊บ เรียบร้อยครับไปถูก็ล้อปับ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 ลูกค้าเห็นก็ดีไม่เห็นก็ไม่เป็นไรใช้ไปแล้วมันหลุดแบบ ออกไปจากร้านที่แต่งรถเนี่ยไปหลายเดือนแล้วมันก็เคลมอะไรไม่ได้ถูกไหมเพราะมันอยู่ที่การใช้งาน ลูกค้าต้องไปซ่อมล้อเองนะครับแต่ถ้าประเด็นใส่เพิ่งใส่ออกไปวันสองวันนะลูกค้าโทรมาด่าแน่นอนครับเคยเจอแล้วไอ้ที่ทำคลิปที่แล้วเพราะลูกค้าโทรมาด่าแหละว่าใส่ยังไงให้หลุดเลยเนี่ย คือก็เลยไม่ขายเลยหลังๆนะเข้าใจใช่ไหมอ่ะพอมันดึงเนี่ยมันหักงี้ปุ๊บมันก็จะหลุดปึ๊บไปเลยนะครับอันนี้คือพลาสติกนะคือข้อเสียลืมบอกลูกสูบรุ่นนี้ไม่มีปัญหาเรื่องอมความร้อนเพราะว่าลูกสูบเนี่ยมันอยู่ด้านใน ปัญหาที่เจอเลยสำหรับรถ size segment นี้นะครับที่เป็นลูกสูบเดี่ยวแบบนี้1ใส่แล้ว ถ้าเป็นพลาสติกนะ เบรก ใช้งานทั่วไปถ้ามันหลุดไปโดนล้อล้อพังนะครับอันนี้คือประเด็นที่1นะครับแล้วก็ปั๊มเป็นรูถ้าเกิดเจาะเนาะก็จะเป็นรูต่อมานะครับก็จะมีแบบที่เป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือจะแข็งแรงกว่าคืองอไม่ได้นะครับเพราะว่ามันแข็งแรงกว่ามันเป็นอลูมิเนียมนะครับคืออย่างพลาสติกมันจะงออย่างนี้ได้ นะบิดอย่างนี้ได้ แต่อันเนี้ยมันงอไม่ได้ก็จะมีลูกค้า ชอบใส่นี้ปุ๊บเอามาให้ใส่ อันเนี้ย ปัญหาจะมากกว่าพลาสติกด้วยซ้ำนะครับมากกว่ายังไงอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับ ในกรณีแปะกาวปึ๊บ คาลิปเปอร์สไลด์ทำงาน กาวเนี่ยมันให้ตัวได้ระหว่างกาวกับปั๊มยึดเนี่ยมันยืดได้ พอมันขาดปุ๊บมันก็แค่หลุดไปแล้วก็พังล้อพังเพราะแข็งแรงไอเนี่ยมันเหมือนเหล็กอ่ะเวลามันขูดอ่ะเอาง่ายๆมันก็จะขูดแบบอย่างเงี้ย มันก็จะขูดแต่พลาสติกเนี่ยขูดมันไม่เป็นรอย รอยน้อยกว่าอลูแต่ถ้าในกรณีบางร้านนะครับบางที่ยังใช้วิธีเจาะน็อตอยู่อันเนี้ย บรรลัยหนักกว่า บรรลัยกว่ายังไงครับสมมุติถ้าเจาะน็อตตรงกลางใช่ไหมครับปึ๊บน็อตเนี่ยมันก็จะยึดแน่นแข็งแรงกว่าเพราะว่ามันใช้เกลียวปล่อยและยึดระหว่างปั๊มตรงนี้เจาะตรงกลางปุ๊บ เวลาลูกสูบเบรกทำงานเนี่ย มันสไลด์ไม่ได้ครับเพราะว่ามันติดขอบบนเนี่ยครับขอบบนเนี่ยมันติดนะครับ มันดึงไม่ไปเพราะว่ามันติดไอ้น็อตที่มันยึดตรงกลางเนี่ยมันเหมือนแบบดึงไว้เงี้ยเวลาลูกสูบจะดึงไปข้างในไม่ได้ครับพอไม่ได้ไงครับเคยเจอ ผ้าเบรกด้านในกินฝั่งเดียวฝั่งนอกไม่กินนะครับลูกค้าบอกว่าพี่เบรกดังเบรกดังไปอะไรไม่รู้พอมาถอดปุ๊บ ผ้าเบรกเนี่ยสองอันแบบนี้นะครับนอกกับใน หนึ่งข้างเนี่ยมีสองฝั่งนะครับ เวลาเบรกเนี่ย มันจะต้องเข้าอย่างนี้ใช่ไหม แต่พอมีไอ้ฝาครอบที่เป็นอลูปุ๊บเนี่ย ไอ้ฝั่งเนี้ย ฝั่งอลูเนี่ย มันไม่เข้าครับเข้าแต่ฝั่งนี้ก็หมดฝั่งเดียวอีกฝั่งไม่หมด เพราะเบรกเนี่ยมันจะมีตัวเตือนเขาเรียกว่าตัวเตือนตรงนี้นะครับเป็นเหล็กตัวเตือนนะครับ อันนี้คือเหล็กตัวเตือน นะมันถึงเหล็กที่จานปุ๊บมันก็จะดังจี๊ดจี๊ดจี๊ดใช่ไหมลูกค้าก็มาให้เช็คเบรกบอกว่า เบรกหมดเบรกหมด บางท่านไม่ได้ถอดล้อดูมองแต่ข้างนอกข้างนอกล้อเอ๊ะเพราะเบรกหน้ายังเหลืออยู่เลยแต่แกะมาข้างในคือเลี่ยง นะฮะ อันนี้ก็คืออลูมิเนียมเนี่ย อันตรายกว่าพลาสติกอีกนะครับไอ้เรื่ององค์ความร้อนสายเก่งเนี่ยไม่มีปัญหานะครับก็จะมีแค่เรื่องเบรกดังเบรกกินไม่เท่านะครับแล้วก็ถ้าหลุดไปคือบรรลัยมากกว่าพลาสติกนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคือพอติดไปปุ๊บแล้วถ้ามันไม่ตรงใช่ไหมอย่างเหมือนเราเอาล้อใส่แล้วมันติดพวก texture ตรงเนี้ยไอ้ขอบ แป๊บปุ๊บเนี่ยนะมันจะมีแล้วมันแข็งกว่า เนี่ยถ้าพลาสติกเนี่ยมันยังอ่อนได้นะดึงออกอย่างเงี้ยแงะออกได้ใช่ป่ะหลบได้แต่ไอ้ตัวอลูเนี่ยมันแข็งกว่านะครับคือสมมติถ้ามันไม่ตรงใช่ไหมใส่ไปแล้วติดล้อ เจาะไปแล้วด้วย ขยับอะไรไม่ได้ครับถ้ามาเจาะใหม่อีกรูเนี่ยลูกค้าด่าแน่นอนมึงเจาะไม่ตรงใช่ไหมก็เลยต้องมาเจาะตรงนี้ใหม่อีกรูบางทีรูตรงนี้พุนเลยนะเคยรื้อมาเนี่ยพุนเลยเพราะว่าอาศัยเจ้าตัวรูเนี่ยเอาง่ายติดยากกว่าน้ำหนักเยอะกว่าแรงเหวี่ยงเวลาหลุดก็แรงกว่านะครับ อันนี้อีกหนึ่งประเด็นจบของตระกูลรถเก๋งนะครับมาต่อกันที่ตระกูลนี่ กระบะ Revo Fortuner ปั๊มหน้าเขาจะเป็นลูกสูบแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็น D-Max All New ตัวเตี้ยตัวสูงนะครับ Pajero Everest เนี่ยจะเป็นลูกสูบแบบนี้ จะเป็นลูกสูบเหมือนรถเก๋งนะครับที่มีลูกสูบด้านในแบบเดียว แต่ถ้าเป็นรถกระบะใหญ่ขึ้นจะมีลูกสูบ2อันอยู่ด้านใน แต่ก็ยังเป็นสไลด์เหมือนเดิม จะมีแค่รุ่นที่มีพี่ๆที่เม้นต์นะครับในคอมเมนต์ว่าถ้าเป็นตระกูล Revo Fortuner GR อะไรเงี้ยปั๊มเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกันหมดนะครับ ก็คือจะเป็นแบบนี้มาดูใกล้ๆลูกสูบ4 pot นะครับ4 pot คือ1 2 ลูกสูบอยู่ด้านนอก 3 4 ด้านในนะครับมาดูด้านในลูกสูบก็จะเป็นด้านในอันนี้1 2นะครับ3 4นะครับแล้วเข้าเบรกลูกสูบทำงานสไลด์เข้าออก ไม่มีคาลิปเปอร์ด้านนอกนะครับฝาครอบเบรกก็มี2แบบเหมือนกัน ก็จะมีทั้งอลูมิเนียมแล้วก็พลาสติกนะครับ ก็มีให้เลือกหลายสีหลากหลายแบรนด์หลากหลายยี่ห้อนะครับ มีทำกันมาค่อนข้างเยอะ แต่ส่วนมากรถกระบะที่เจอจะส่วนมากจะใส่เป็นพลาสติกครับอลูมิเนียมไม่ค่อยเจอเพราะว่าไซส์ที่ทำเนี่ยอาจจะน้อยกว่านะครับเราจะพูดถึงพลาสติกก่อนนะครับพลาสติกเนี่ย จะอย่างรีโวเนี่ยไซส์ที่เขาทำเนี่ยเป็นไซส์ใหญ่นะครับตระกูลเนี้ยก็คือจะครอบได้พอดีอย่างนี้เลยนะครับแทบจะไม่ต้องเจาะน็อตเลยก็ได้ ส่วนมากคนเนี่ยจะใช้เป็นซิลิโคนอย่างที่ผมบอกตอนแรกหรือกาวนะครับ แต่ก็มีบางท่านเมื่อก่อนที่ผมเคยเจอคือเขาเจาะตรงกลางมาเลยแล้ว ไอ้ตรงนี้มันเป็นท่อน้ำมันนะครับ ท่อน้ำมันตรงนี้อันนี้คือท่อน้ำมันนะเนี่ยยิงนูนๆเนี่ย ท่อน้ำมันวิ่งมาจากฝั่งนึงบางคนเนี่ยไปเจาะนึกว่าเป็นสันอลูมิเนียมเรียบร้อยนะเชื่อมไม่ได้ด้วยนะครับ เปลี่ยนปั๊มอย่างเดียวนะครับเรามาพูดถึงตอนแปะกาวนะครับ มีพี่ๆบอกว่าใส่แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ โอเค รุ่นเนี้ย ถ้าคนที่ใช้งานถนน daily use ทั่วไปนะครับ วิ่งวันหนึ่ง20-30 โล100 โลผมให้100 โลเลยอะ ใส่ฝาครอบเบรกเนี่ยไม่ได้มีผลอะไรนะครับ ผมจะพูดในมุมว่ามันสะสมแล้วกัน เป็นการสะสมความร้อนสะสมการสึกหรอนะครับ เพราะว่าลูกสูบด้านในเนี่ยของตัวตระกูลเนี้ยที่เป็นลูกสูบแบบสองฝั่งเนี่ยลูกสูบเนี่ยจะมีซีลยางกันฝุ่นตัวน้ำมันที่อยู่ด้านในนะครับ ฝาครอบเบรกแบบนี้ครอบไปนะครับ จากที่ปกติเนี่ยเสื้อเหล็กอลูเนี่ยมันเคยระบายความร้อนอยู่ปกติเจอลมเวลาวิ่งผ่านเนี่ยมันระบายความร้อนได้ดีปกติ สมมติว่ามันอุณหภูมิ100 องศาเนี่ยปกติจอดแป๊บเดียวมันอาจจะลงเหลือ50 องศาในเวลา1 นาที พอเราครอบไปปุ๊บเนี่ย มันอาจจะ ลดการระบายความร้อนจากที่มันภายใน1นาทีเหลือ50องศาเนี่ยมันอาจจะ1นาทีเหลือ80องศาอะไรประมาณนี้มันตัวเลขอาจจะไม่ได้เยอะในกรณีอ่ะพี่ๆน้องๆรถพวกนี้มันคือรถ4ประตูเนาะบางคนก็เป็น Fortuner นะครับที่เป็นแบบนี้ใช้งานทุกวันมันสะสมไปเรื่อยๆเราใช้ไปขึ้นเขาไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับอย่างรถพวกนี้ไปแน่นอนครับเวลาเดินทางไกลไปเพชรบูรณ์ไปเชียงใหม่ไปดอยอินทนนท์อะไรเนี้ย ไปเจอเคสที่มันขึ้นเขาแล้วลงเร็วๆลงบ่อยๆลงไงจังหวะที่เบรกต้องทำงานหนัก มันเคยระบายความร้อนได้ดี มันระบายความร้อนไม่ได้ แล้วเราก็ใช้งานที่บอกว่าใช้มาเป็น10 ปีไม่มีปัญหาโอเค มันกลายเป็นว่าเจอปัญหาในวันที่ เราไปขึ้นเขาพอดีนั่นก็คืออะไรลูกยางแตกเบรก fade เบรก fade เนี่ยจะเจอคืออุณหภูมิน้ำมันเนี่ยระบายความร้อนไม่ดีนะครับ เพราะว่า เราไปครอบตรงนี้มันน้ำมันมันวนเวียนอยู่ในนี้ อุณหภูมิน้ำมันอ่ะ เหมือนน้ำมันเครื่องครับเราใช้หนักๆอ่ะมันก็จะดำใช่ไหมอันนี้มันก็เหมือนเป็นเพิ่มภาระในการ ใช้น้ำมันเบรกนะครับทำให้อุณหภูมิน้ำมันเนี่ยระบายความร้อนได้ช้าลงนะครับ แล้วก็ ตัวซีลยางเนี่ยแข็งตัวเร็วนะครับ ยางกันฝุ่นก็อาจจะ แข็งตัวง่ายนะครับกันฝุ่นไม่ดีก็ทำให้ลูกสูบปั๊มติดอะไรประมาณนี้ก็อันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ตรง แล้วก็อธิบายแบบชัดเจนนะหวังว่าพี่ๆคงเข้าใจนะว่าระบบเบรกนะครับการทำงานจริงๆของมันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วเจ้าตัวรถที่เป็นตระกูลไซส์เก๋งเนี่ย B segment C segment เนี่ย ทำงานยังไงนะ ก็อันนี้ผมพามาทำความรู้จักทำความเข้าใจ หวังว่าน่าจะเข้าใจแหละเนาะ EP นี้เจาะลึกลง detail รายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับว่าใส่เจ้าตัวฝาครอบเบรกเนี่ย ใส่ดีหรือไม่ใส่ดีนะครับ สำหรับพี่ๆที่ใช้ใส่อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆดูแลดีนะครับคอยตรวจเช็คนะครับ เข้าศูนย์ service อยู่ตลอดเวลานะครับ มัน ก้มดูทุกเช้าออกจากบ้านมาแล้วดูเนี่ยว่ามันหลวมมันคอนไหมใส่แล้วมีโยกมีอะไรตรงไหนไหมอันนี้ก็อาจจะใช้ได้นานครับสำหรับคนที่ใส่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับมันใส่ได้ ถ้าคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้กังวลว่าเอ้ยมันจะเกิดปัญหานั้น แต่ผมพูดในมุมว่าถ้าเกิดเราใช้งานหนักๆมันอาจจะมีบ้างนะครับ ส่วนรถเก๋งนะครับ ปัญหาผมว่าเยอะกว่านะครับสำหรับคนที่ใส่นะครับ ก็หมั่นดูแลเบรกนะครับ ดูแล service เวลาเข้าสู่บริการเนี่ยก็ให้ตรวจเช็คเรื่องนี้ด้วย ถ้าเกิดมันหลุดขึ้นมาล้อคุณก็อาจจะเป็นรอยได้ คนที่กำลังอยากจะใส่ก็ลองเอาข้อมูลนี้ดูไปตัดสินใจดูนะครับว่าอยากจะใส่ต่อไหมหรือจะไม่ใส่ดีนะฮะส่วนผมนะครับเลิกขายไปแล้วนะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ ผมก็ยินดีจัดให้นะเหมือนเดิม คนที่ไม่อยากใส่สำหรับพี่ๆน้องที่ก็มีคอมเมนต์ว่าเอ๊ะแบบใส่ทำไมมันดูหลอกตัวเองนู่นนี่นั่น ก็อยากให้ พี่ๆกลุ่มนี้เข้าใจในกลุ่มคนที่เขาอยากใส่เพราะว่าบางทีบางคนก็อาจจะงบประมาณไม่ถึงนะครับ ก็เลยอยากต้องการที่จะใส่เป็นแบบนี้ไปก่อนถามว่าใส่ได้ไหมก็อย่างที่ผมอธิบายไปนะฮะถ้าพี่ๆน้องๆคนไหนมีคำถามอะไรนะครับ หรือมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากผมไป หรือผมตกหล่นตรงไหนนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ แต่ก็อย่าไปขิงอะไรกันเยอะนะ เดี๋ยวจะเป็นดราม่าอีกนะฮะก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับ EP นี้นะก็เช่นเคยครับชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ